สวัสดีครับสำหรับรายนี้จะมาแจ้งข่าวสารแล้วกันบอกกล่าวเล่าแจ้งครับ ให้ทุกคนที่แจ้งตามโครงการบอกดินและ โครงการบอกดินตอบกลับมาว่าที่ดินของท่านอยู่นอกเขตที่ดินของรัฐ หมายความว่าไงครับหมายความว่าที่ดินของท่านเนี่ยออกโฉนด อาจออกโฉนดได้นะครับ เขาใช้คำว่าอาจเพราะอาจจะยังไม่ชัวร์นะครับก็ต้องตรวจสอบในพื้นที่โน่นนี่นั่นอีกทีครับแต่ คุณนิสุทธิ์คุณนิสิตจันทร์สมวงศ์อธิบดีกรมที่ดินก็ยืนยันว่าการตรวจสอบตำแหน่งที่ตั้งต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือของกรมที่ดินนั้นทันสมัยและค่อนข้างได้มาตรฐานแม่นยำแม่นยำก็แม่นยำครับก็ว่าตามท่านแหละครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับมาทำความเข้าใจว่าคนที่แจ้งบอกดิน ต้องรู้ หนึ่งต้องเข้าใจตัวตนของมันก่อนครับ การแจ้งบอกดินเนี่ยเป็นการแจ้งข้อมูลที่ดินนะครับตำแหน่งที่ดินที่ยังไม่มีการออกหนังสือสำคัญแสดงกรรมสิทธิ์นะครับก็คือการออกโฉนดที่ดินนั่นแหละครับ ว่าที่ดินของท่านยังไม่ออกโฉนดครับ ย้ำเตือนอีกครั้งนะว่าการแจ้งตามโครงการบอกดินไม่ใช่การ ยื่นคำขอนะครับ หรือรับคำขอออกโฉนดที่ดินนะครับเป็นเพียงการแจ้งตำแหน่งที่ดินเพื่อ นะครับนำข้อมูลเหล่านั้นนะไป ทำนโยบายแผนงานของส่วนราชการของรัฐบาลนะครับ แจ้งออกได้ก็ออกโฉนดไปครับ ส่งเรื่องให้สำนักงานที่ดินกรมที่ดินดำเนินการ ส่วนที่ออกไม่ได้อาจจะ อยู่ในเขตที่ดินของรัฐ นะครับไม่ว่าหน่วยงานใดก็ตามครับ ที่ปรากฏว่าอยู่ในเขตที่ดินของรัฐเขาก็จะส่งข้อมูลนี้ให้คณะกรรมการคทช.เข้าไปบริหารจัดการที่ดินของรัฐ เพราะมีอำนาจหน้าที่พูดง่ายๆครับคทช.ในวงการที่ดินของรัฐพ่อทุกสถาบันครับภาษาอาชีวะเทคโนเลยครับเห็นภาพชัดไหมครับ ทีนี้สำหรับใครที่แจ้งตามโครงการบอกดินสองไว้แล้วนะครับสิ่งที่ต้องรู้ก็คือว่า ท่านต้องการทราบ นะ ว่าที่ดินของท่านเนี่ยนะครับ จะ เขาแจ้งว่าออกได้และอยากรู้ว่าเนี่ย ที่ดินของท่านจะมีการนำเข้าโครงการเดินสำรวจ รังวัดทำแผนที่นะ ในปีไหนงบประมาณใด นะสามารถเข้าไปตรวจเช็ค ได้นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกสี่เป็นต้นไปครับ หลายคนถามมาเยอะว่าเดินได้เดินไม่ได้ เดินวันไหนช่วงไหนปีไหนครับ ไปตรวจสอบ ได้เลยครับ ย้ำครับในวันเวลาราชการครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ ศูนย์สอง นะครับ ห้าศูนย์สาม ครับ สามแปดหนึ่งสอง ศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม สามแปดหนึ่งสอง และ ศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม สามสามเก้าสี่ ในวันเวลาราชการครับ หน่วยงานที่ให้ตรวจสอบก็คือสำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญของกรมที่ดินครับ ไปตรวจสอบกันได้ครับ จะได้รู้ว่าที่ดินของท่านเนี่ยเขาจะนำหรือ เอาเข้าโครงการเดินสำรวจปีไหนงบประมาณไหน นะครับ จะได้ไม่ต้องรออะไรทำนองนี้นะครับ หวังว่าข่าวสารนี้จะ มีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อย ลาไปก่อน สวัสดีครับ